โอเคเรามาดูอาชีพที่ 6 มั้งถ้าผมจำลำดับของการไล่อาชีพที่ผมทำไม่ผิดนะครับ ก็คืออาชีพที่ชื่อว่ากังฟูมาสเตอร์หรือว่าอาจารย์ยิปมันของเราหรือว่าจะอะไรก็ได้จะเป็นบัวขาวก็ได้ที่ใช้เตะต่อยปล่อยพลังอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดู skill build ของกังฟูก่อนนะว่ามีอะไรมั่งก็กังฟูจะเป็นอาชีพที่มี ผมจำบิวไม่ได้แล้วว่าจะเป็นสายฟ้าเป็นลมหรือว่าสายฟ้าหรือว่าน้ำแข็งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะกังฟูไม่แน่ใจจริงๆ ก็จะมีประมาณนี้มี3แท็บแท็บสุดท้ายนี้ประมาณว่าติดสถานะแบบจับอะอารมณ์เหมือนทุกแท็บสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแท็บจับครับแท็บเนี่ยจะเป็นประมาณว่าจับศัตรูมาได้ จับกดหรือว่าจับลอยแล้วก็จะตามด้วย skill ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็น skill set 2ก็จะมีท่า ulti แล้วก็มีเตะมีต่อยมีบู buff ด้วยก็คือเพิ่ม buff คิ buff damage อะไรประมาณนี้ แล้วก็เตะต่อยมีถึงขั้นที่ 4 แล้วก็แต่ไม่มีสวนนะไม่มีเคาน์เตอร์น่าจะเป็นบล็อก คือกังฟูมีบล็อกด้วยนะครับ สามารถเล่นแท้งได้แต่ก็ไม่ได้แท้งโดดเด่นเท่ากับเบดมาร์หรือว่าเดททอยนะ ผมคิดว่าอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ เดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันการออก skill ของอาชีพกังฟูมาสเตอร์ดีกว่าไปลานฝึกฮงมุนเหมือนเดิมไป โอเค เรามาลานฝึกของมูลแล้วมาดู skill แรกก็จะเป็น skill ออกแนวบล็อกครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะโหเหมือนกันเหมือนกับเบดมาร์เลยครับ แต่ของกังฟูจะ 2 วิครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีใครมาทำอะไรตรงนี้ ผมไม่แน่ใจว่าสวนและเคาน์เตอร์แล้วจะเป็นยังไง แต่ว่าจะบล็อกได้เหมือนกับเบดมาร์ครับ ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ครบเครื่องเหมือนกัน มาดู skill 2กันบ้างว่าเป็นไง ต่อเนื่องเป็นไง อ๋อทำให้ล้มครับ อ๋อ แล้วก็เข้าในการจับง่ายมากครับ คิดว่าทุก skill ตรงนี้จะทำให้เข้าถึงการจับง่ายมาก โดยกดไปเรื่อยๆจะจบที่จับแน่เลย อ๋อ ไม่ใช่ ตรงนี้รีด damage นี้น่าจะงัด กดไปเรื่อยจะงัดว่าละ เหมือนเขาวางมาประมาณนี้เลยว่าเห็นไหมงัดแต่จับโอ้โหวิถีหน้า <laughs> ที่เหยียบหน้า what โคตรโหด คือจบจะจับครับเหยียบหน้าต่อล้มก็เหยียบหน้าอ๋อถ้าล้มถ้าเรากดไปเรื่อยๆเขาจะจับบล็อกครับ แต่ว่าถ้าเรามากดตรงที่เหยียบหน้าเขาจะเหยียบหน้าศัตรูไปเรื่อยๆถ้าล้มเดี๋ยวดูใหม่นะ เนี่ย ดูใหม่นะเนี่ยถ้าศัตรูล้มเราก็เหยียบหน้าครับถ้ามันต่อเนื่องไม่ได้ละแต่เมื่อกี้มันต่อเนื่องได้ไง แสดงว่า skill จับ มันยัง cooldown ไม่เสร็จเลยมันก็เลยกลายเป็นล้มและเหยียบหน้าไปเอาใหม่นะ เนี่ยดูนะ เนี่ยจะจับเห็นไหมครับแล้วก็เลือก3อันเองว่าจะเอาอะไรเมื่อกี้ก็จะมี ล็อกคอหรืออะไรเดี๋ยวผมกดไม่ทันครับมันเร็วมาก แต่ว่ากดต่อนี้มันจะเป็นการเหยียบแล้วนะ เหมือนว่า skill ที่ 4 สุดท้ายมันไม่เข้าถึงจับครับ ประมาณว่าแท็บที่4อ่ะ skill ที่กด combo ต่อไปครั้งที่ 4 มันยัง cooldown ไม่ทัน มันก็เลยไม่จับเห็นไหมครับ มันจะกลายเป็นเหยียบหน้าแทน ประมาณนี้โอเค อันนี้ skill damage เรียก damage กระโดดไปหาคู่ต่อสู้แล้วก็รีด damage มีแค่นี้นะ แล้วก็ skill Air combo ประมาณนี้แล้วก็จบด้วยการเหยียบหน้าเหยียบหน้าอีกแล้ว ถ้าไม่เหยียบหน้าก็จับครับผมว่าถ้า skill จับมัน cooldown เสร็จแล้วน่าจะจบที่การจับนะเดี๋ยวเราไปจับใหม่ เราก็จบจับแล้วก็เลือกนะ ผมเลือกดัดหลังแล้วกันนะหมอนวดหมอนวดหมอนวดครับ ดัดหลังก็มาคือประมาณว่าแบบครบเครื่องจริงๆกังฟูมาสเตอร์อันนี้ก็ air combo ง่ายๆ แล้วก็เหยียบหน้าจบด้วยเหยียบหน้าเหยียบหน้าเหยียบหน้าโอ้โห สะใจจริงๆ air combo นี่มันแนวแบบทีฟ้าทีฟ้าร็อกฮาร์ดอะไรประมาณนี้แนวเตะต่อยแนวยิ่งถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงด้วยยิ่งแบบเหมือนทีฟ้ามากครับกังฟูมาสเตอร์เนี่ย แล้วก็มาดูท่า ulti ครับ ulti มาก็ blue buff ก่อนครับ blue buff แล้วก็ค่อย ซัดท่าแบบท่าใหญ่ก็คือเตะรัวๆแล้วก็ค่อยไปอังกอร์อังกอร์เสร็จแล้วก็ต่อด้วยท่านี้แล้วก็ค่อยสแปมท่านี้ครับสแปมท่าธรรมดาก็คือกดรัวๆเลยครับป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 ับแล้วก็ค่อยมาท่าอังกอร์อีกไหมอ๋อไม่ใช่กดไปอีกกดไปอีกโอ้ยนี่ blue buff นานมากเกือบ2นาทีอยู่ แต่ blue buff นี่เพิ่มคีเพิ่ม damage โคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวลองตีไปเรื่อยๆก่อนครับนี่ผมกดมั่วนะอันนี้งัด แล้วก็จบมาแล้วก็ทืบทืบถ้าศัตรูล้มแน่นะให้กดไอ้พวกท่าแบบนี้มันจะแรงกว่าเดิมนะเพราะว่าศัตรูเขาอยู่ในสภาพที่ป้องกันตัวเองไม่ได้ครับล้มลอยโดนจับอะไรประมาณนี้ ตีไปทืบหน้าทืบหน้าทืบหน้าเหมือนเจ๊เขาโกรธอะไรมาเจ๊เขาแบบรุนแรงจัง ทืบหน้าหุ่นไม้แบบว่าแบบ โอ้โหสงสารแท้ดูยัดถีบหน้าเลยนะเหยียบหน้าเลยนะคือมันหยามมากๆอ่ะกังฟูแม่ง คือยัดหน้ายัดหน้าจนแบบโอ้โห โหดมากเลยอันนี้เข้านี้ก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะเอาหัวบัตรล็อกคอหรือว่าต่อยปากนะเอากูต่อยปากต่อยปากสักทีแล้วก็ค่อยมาถีบหน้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 าถีบโอ้โห combo สนุกดีนะกังฟูแล้วก็ท่านี้ต่อแล้วก็อังกอร์ท่านี้ผมรู้สึกอ๋ออังกอร์ท่านี้แล้วก็ต่อเนื่องท่านี้แล้วก็ค่อยสแปมหมัดนะสแปมหมัดสแปมหมัด สแปมหมัดแล้วก็ค่อย blue buff จริงๆอ่ะพอเข้าท่าเซต2ต้อง blue buff ก่อนนะแล้วค่อยตามอะไรก็ได้ในนี้ อันนี้คือ combo แบบโง่ๆนะ ส่วนไอ้ยับหมัดนี้สามารถที่จะเคลื่อนที่ยับไปได้เรื่อยๆครับก็คือต่อยต่อยต่อยเคลื่อนที่ต่อยไปได้เรื่อยๆนะไม่จำเป็นต้องยืนเฉยๆเพื่อเป็นการทำให้ศัตรูสับสนนะครับแต่ เอาใหม่ครับป๊อป แอร์หน่อยแอร์หน่อยขึ้นแอร์แล้วก็เดี๋ยวลงมา ยัดหน้าไหม ก็คือเข้าเท้าตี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  เดี๋ยวเรามาดู bot เขาเล่นกันนะว่า bot เขาจะเล่นประมาณไหนเขาเล่นแบบต่างไปจากที่ผมเล่นหรือเปล่าไปอ่ะกด ไหน bot เล่นนะครับนี่ไม่ใช่ผมเล่นละ เขาออก skill ประมาณนี้ เตะ แล้วก็เขาทำอะไรเขาจับกดเขาต่อยต่อยต่อย เล่นโหดกว่ากูอีก เน้นจับกดเน้นต่อยแล้วก็ขึ้นแอร์ ลงมาฟาดเท้า มีต่อย uppercut ด้วยทำไงเนี่ยมีต่อยสองอ๋อเข้าท่าสองแล้วต่อยต่อยต่อยเตะต่อยเตะ อังกอร์ก็มาครับเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ถึงขนาดต้องเอายาดมมานะครับอังกอร์มาตัวขนาดนั้นคือไม่ไหวนะครับคือแบบหน้าสั่นแน่นอนตีตี อันนี้มันเคลื่อนที่ได้จริงๆบนรอบๆศัตรูได้นะครับตีตีตีเข้ามาสู่เซตแรกแล้วกลับมาเซตแรกแต่เขาไม่บล็อกเลยนะจริงๆบล็อกนี่ใช้มากนะเพราะว่ามันจะลด damage หรือว่าทำให้เราเคาน์เตอร์ศัตรูได้อันนี้กดศัตรูครับ เจ๊เขาจับกดเอง จับค่อมเองเลยครับไม่ต้องให้คนอื่นมาค่อมนะครับเจ๊เขาค่อมเองเลยค่อมแล้วก็สวนปักปักปักคือถ้าเป็นคนจริงก็ปากแตกฟันร่วงหมดปากแน่นอนนะครับเจอท่านั้น คือ กังฟูมาสเตอร์นี้ต้องเป็นคนที่ชอบหมัดชอบเท้าครับถึงจะเล่นแล้วรู้สึกฟินเล่นแล้วรู้สึกว่าการออก skill มันเร้าใจแบบสะใจตัวเองอ่ะถูกจริตตัวเองประมาณนี้เพราะว่ามันเขาจะแนวเตะต่อยครับดูจากสภาพเนี่ย อังกอร์ก็มา ถ้าเปรียบก็คือเป็นพระกยาจกครับถ้าเป็นสายกำลังภายในนะ ต่อยรัวมาก แต่ไม่บล็อกเลยนะแต่ไม่กดนี้เลย โอเคก็น่าจะพอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ skill ของกังฟูมาสเตอร์เดี๋ยวเราไปดูอาชีพสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนน่าจะอยากเล่นเหมือนกันก็คือฟอร์สมาร์นะน่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วครับถ้าผมเรียงไม่ผิดนะแล้วก็คิดว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูอาชีพสุดท้ายก็คือฟอร์สมาสเตอร์กันนะครับกังฟูก็น่าจะเพียงเท่านี้ครับไม่งั้นก็จะสงสารหุ่นไม้ครับเพราะว่าน่าจะฟันหมดปากไปแล้วครับตอนนี้ครับดูจากเตะต่อยตอนนี้ครับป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 ับไป โอเคเรามาเจออาชีพสุดท้ายครับนั่นก็คือ Force Master แล้วก็อยู่ในเผ่ายุนครับก็กลายเป็นเจยุนหรือว่า Force ที่สวยที่สุดใน Blade and Soul ครับเพราะว่าเผ่ายุนเขาจะมีรูปร่างแล้วก็สรีระที่เด่นในเรื่องของทรวดทรงแล้วก็เซ็กซี่ที่สุดแล้วใน Blade and Soul ครับก็คือเป็นหุ่นนางแบบชัดๆเลยโอเคเรามาดู skill build กันนะครับไป ก็กดมาที่ skill build ก็ Force ก็จะมีธาตุ2ธาตุนะก็คือบิวธาตุไฟแล้วก็ธาตุน้ำแข็งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็จะมีรวมกันไปหมดเลยแต่ว่าเซตที่2ถ้าสังเกตจะเห็นว่าน้ำแข็งจะเด่นมากครับจะเด่นไปที่น้ำแข็งนะแล้วก็เซตแรกจะเป็นธาตุไฟส่วนใหญ่แล้วก็มี skill จับ Force จะมี skill จับด้วยก็คือจับ ดูดเลือดหรือว่าผลักออกไปแล้วก็ทำให้หลับนี้ก็คืออยู่ในสถานะที่ป้องกันตัวเองไม่ได้ครับก็จะโดน damage แรงขึ้น ก็ skill ulti ก็จะเป็นเขาเรียกว่ามังกรคู่ก็คือมังกรน้ำแข็งมังกรไฟรวมกันแล้วก็พุ่งใส่ศัตรูแล้วก็มีบอลเกงกิก็คือชาร์จบอลแล้วโยนใส่ศัตรูโอเคเราอาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราไปดูแอนิเมชันการออก skill กันของยุนครับไปลานฝึกของมุนเหมือนเดิมน่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายแล้วครับ โอเคเรามาดู skill Force skill แรกครับก็ skill เขาเรียกว่ายิงน้ำแข็งแล้วก็มีเกาะครับก็คือท่านี้จะเป็นการ force ตัวเองเพื่อที่จะยิ่งมีคนมาตีเลือดเรายิ่งเด้งนะแล้วก็จะไม่ได้รับการ CC หรือโดนขัดอะไรเลยก็ถือว่าเป็นท่าหากินเป็นท่าหนีครับแล้วก็จะมี cooldown นานด้วยนะถ้า cooldown ท่าที่แล้วยังไม่เสร็จมันก็จะไม่ออกมาให้เรากดนะครับก็คือกดเพื่อดีดหนีธรรมดาธรรมดาเลยเนี่ยเห็นไหมมันจะไม่มี force มาแล้วครับเพราะว่าอีก skill หนึ่งยัง cooldown น่าจะไม่เสร็จถ้าเสร็จมันน่าจะบอกนะมันจะแจ้งเตือนเราถ้าผมคิดว่าถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ อันนี้ก็เห็นไหมยังไม่มีครับน่าจะ cooldown นานใช้ได้นะถ้า force เมื่อกี้ เพราะว่ารอมาสักพักแล้วก็ยังไม่มีนะครับ นะยังไม่มีโอเคเราไป skill 2ก่อนดีกว่า skill นี้ก็ยิงลูกไฟเป็นไงครับยิงลูกไฟยาวๆนะแล้วก็ skill basic ก็ยิงลูกไฟนะครับ เหมือนสายแรกจะเป็นยิงลูกไฟแล้วก็ เคลื่อนไหวไปได้แล้วก็ยิงได้นะครับอารมณ์เหมือน wizard ก็คือเขาเป็น force master อ่ะก็คือนั่นแหละ wizard นั่นแหละมันก็คือพ่อมด แม่มดตามนั้นนะครับ โอ้โหมีกระโดดด้วยยิงแบบมีความสุขยังแบบกระโดดด้วยยิงไปเดินยิงไปแบบไม่ได้ยืนยิงธรรมดานะเดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันนะ อ๋อก็ไม่ขึ้นมาเหมือนเดิมนะแปลกน่าจะ cooldown นานมากโอเคเดี๋ยวเรามาดู skill 3กันนะว่าเป็นยังไงไปปุ่มยิงลูกไฟเสร็จแล้วก็มังกรน้ำแข็งแล้วก็จบด้วยการลง meteor ครับผมว่าประมาณนี้ก็คือรวมทั้งน้ำทั้งไฟ ยัดรัวๆเลยครับน่าจะเป็นไข้แดกตายครับหุ่นไม้เพราะว่าโดนทั้งน้ำทั้งไฟพร้อมกัน ยิงอันนี้ยิงไฟอย่างเดียวครับ skill แรกแล้วก็ skill ที่4เป็นไงน่าจะมีการงัด ดึงมาอ๋อดึงมาทำให้หลับครับอันนี้จะเกิดสถานะหลับนะหลับแล้วก็ จะโดนแรงครับโดนท่าอืดแรงโดนเหยียบหน้าหรืออะไรก็ว่าไปครับแต่ขึ้นสถานะหลับนะเมื่อกี้ เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะ skill อันที่4ก็คือเป็นการไม่มีจริงๆจริงๆ Force สามารถที่จะแอร์ได้นะเขาจะงัดขึ้นฟ้าแล้วก็ยิง damage เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนี่ก็ ยิงอ๋อถ้าล้มก็ยิงรัวๆเลยครับอ๋อถ้าศัตรูล้มก็จะยิงรัวๆครับถ้านอนอยู่ก็จะยิงน้ำแข็งอัดหน้าหรือว่าเวทอะไรบางอย่างอัดหน้านะ เดี๋ยวไปดูใหม่ครับเพราะว่าขอ cooldown แป๊บนึง มา skill ที่4กันครับมา ยิงไปแล้วไงต่อแล้วถ้าผมจับมาแล้วก็สามารถดีด รู้สึกจะไม่มีแอร์ครับเขาปรับให้ Force ในภาค mobile ไม่แอร์นะครับไม่ดีดขึ้นแอร์ก็คือเน้นประมาณว่าจับเน้นยิงอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวเราไปดูท่า ulti ดีกว่าขึ้นมาปุ้มแล้วก็ยังไงต่อ ก็สร้างบอลเกนกิโยนแล้วก็ทำไงต่อไม่มีอะไรครับท่านี้ ก็ยิงอ๋อมีอาณาเขตน้ำแข็งแล้วก็ค่อยใช้ท่ามังกรครับแล้วก็ค่อยยิงน้ำแข็งยัดเข้าไปครับคือไปสร้างอาณาเขตใส่ศัตรูครับไม่ได้สร้างอาณาเขตที่ตัวเองนะ Force แล้วก็ค่อยยัดเข้าไป ผมบอกเลยว่าอาชีพนี้จะเขาเรียกว่าโหดมากใน war หรือว่าอะไรที่มันมีคนเยอะๆครับเพราะว่าตัวของ Force เองจะยืนห่างมากใช่ไหมแล้วก็เขาจะยิง damage เข้าไปเหมือนอารมณ์เหมือนพวกยิงเวทเข้าไปอ่ะแล้วบอกเลยว่าอาชีพพวกแนวนักเวทเนี่ยเวลาอยู่ใน war อะไรเนี่ยคือมันเป็นอาชีพที่แบบ kill เยอะที่สุดนะคือบอกว่ายืนยิงอยู่ไกลๆก็แบบเก็บตัวที่เลือดน้อยๆหรือว่าตัวที่อยู่ห่างๆโดน damage แบบตายเป็นหมู่อ่ะคือมันโหดมากครับ Force ถ้าอยู่ใน war นะครับเป็นอาชีพที่สำคัญมากถ้าอยู่ใน war หรือว่าพวก PVP ที่เป็นกลุ่ม 3-4 คนขึ้นไปนะครับคือเป็นอาชีพที่แบบทำ damage กลุ่มได้ดีสุดๆเลย Force Master อันนี้ก็คือถ้าศัตรูนอนอยู่ก็ยิงให้ตื่นครับเหมือนยิงเลเซอร์เลย อ่ะแล้วก็ไงต่อ คืออย่าใช้ท่ามังกรนี้ก่อนนะถ้าไม่ได้สร้างอาณาเขตใส่ศัตรูแล้วก็บอลเกงกินี้ก็ ให้สร้างอาณาเขตนี้ก่อนนะครับ Force คือ เปิดเซต2มาต้องกดไอ้นี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยตามด้วย skill ไหนก็ได้เพราะว่าศัตรูจะมีอาณาเขตน้ำแข็งอยู่แล้วเราจะได้เปรียบศัตรูจะโดนแรงโดนหนักครับ อันนี้ลากมาฮิวได้นะดึงฮิวเลือดได้ครับเห็นไหมฮิวเลือดได้ จริงๆเบดลินก็ฮิวเลือดได้นะไอเบดลินน่ะสามารถที่จะดึงมาฮิวเลือดได้เหมือนกัน ยังไงครับ ยังไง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 ยิงยิงเดี๋ยวรอเกตเซต2เต็มแล้วเดี๋ยวผมจะ combo เซต2ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไป ตอนนี้ก็ทำ damage แบบ combo มั่วๆไปก่อนครับ เนี่ย skill Force แล้วก็มีนี่ Force มาแล้วก็จะ Force ได้ครับใครตีเราตอนนี้เราก็จะได้รับพลังนะรู้สึกแล้วก็จะไม่สามารถโดนขัดโดนอะไรได้เป็นท่าหากินท่าหนีของ Force ครับโอเคมาแล้วปุ่มกดนี้แล้วก็นี้แล้วก็ตามอะไรก็ได้ครับเพราะว่าจะแรงหมดแล้วตอนนี้จะบอลเองเกงกิก็ได้ครับแล้วก็ค่อย skill นี้ยัดยิงยัดยิงยัดครับโอ้โหใครอยู่ในอาณาเขตน้ำแข็งนั้นก็จองวัดได้เลยครับคือโดนแรงมากครับ เหมือนยิงเขาเรียกว่าไอเบิร์ดหรือว่าอะไรสักอย่างเข้าไปครับเป็นเวท เดินชาร์จด้วยนะครับบอลเกงกิเมื่อกี้ อันนี้ก็ต่อเนื่องครับอันนี้ยิงครับยิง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 ทั้งอาณาเขตไฟก็ได้ครับระหว่างที่ลง Meteor จะมีอาณาเขตไฟเราสามารถต่อ skill ไฟอะไรก็ได้นะจะแรงขึ้นกว่าเดิมผมคิดว่านะอันนี้ผมเดา โอเคเดี๋ยวเรามาดู bot เขาเล่นดีกว่าว่า bot เขา combo ยังไงจะได้เห็นภาพแล้วก็จะได้เห็นทิศทางที่ถูกครับไป เขาดูดมาทำไงอ๋อตบตบดูดมาตบ ดูดมาตบกลางสี่แยกแล้วไงต่อยิงไฟ ยิงมังกรโอ้โหนี่ bot เล่นแบบเข้าไปตีซึ่งหน้าเลยครับเป็นการเล่น Force ที่แบบว่าโคตรจะเขาเรียกว่าฉีกกฎเกณฑ์ของ Force มาจริงๆ Force มันควรจะขยบไปไกลๆนะไม่ควรจะยืนอัดหน้าอยู่แบบนี้ในศัตรูนะครับบอกแล้วว่าเขาสร้างอาณาเขตเหมือนที่ผมทำเลยก็คือสร้างอาณาเขตไว้ก่อนแล้วค่อยใช้ skill อื่นอัดเข้าไปครับแล้วก็จบท้ายด้วยบอลเกงกิ แต่จริงๆ Force ไม่ควรจะยืนแบบนี้นะควรจะอยู่ห่างระดับนี้ครับเดี๋ยวผมออกมาให้แล้วให้ bot มันกดไป bot มันดันเข้าไปใกล้ๆศัตรูครับมันไม่มี Force สำนักไหนทำนะแบบนั้นเพราะว่าไอ้พวกที่ทำ damage ระยะใกล้จะตบให้ครับถ้าเข้าไปใกล้ๆมัน Force ต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ทำ damage เคลื่อนที่ตลอดเวลาแล้วก็ทำ damage อยู่รอบๆครับอย่าเข้าไปชนศัตรูครับ Force ที่ดีควรจะเล่นอย่างนั้นนะแต่ว่า Force bot นี้ผมก็งงเหมือนกันมันจะเข้าไปหาหุ่นไม้ทำไม อ๋อโอเคประมาณนี้ โอเคทำไงต่อ อ๋อยิงดิไม่กดนี้เลยเหรออ๋อโอเคดูนะเขาจะสร้างอาณาเขตไหมเขาบอลเกงกี่ก่อนเหรอ กดมั่วเหมือนกันนี่หว่าบอทมึง <laughs> อ๋อแต่ยังไงเขาก็ยังฉลาดที่จะสร้างอาณาเขตก่อนแล้วก็ค่อยลงมังกรนะก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะออก skill ที่ประสิทธิภาพดีที่สุดครับสำหรับบอทนะ โอเคน่าจะจบสำหรับ6หรือ 7 อาชีพของ Blade and Soul Revolution นะครับแต่ว่า Serv ไทยหรือ Global ที่จะเปิดนี้จะมีแค่ 4 อาชีพนะนั่นก็คือ Blade Master แล้วก็ Force ก็คืออาชีพนี้แหละแล้วก็ Destroyer แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งก็คือ อะไรอ่ะ กังฟูนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็น 4 อาชีพนี้ก่อนส่วนนินจาส่วนเบดลินแล้วก็ summon จะมาหลังๆนะครับจะทยอยมาจะนินจาน่าจะมาก่อนหรือ summon น่าจะมาก่อนหรือนินจาผมจำไม่ได้แต่ว่าเบดลินมาหลังสุด โอเคก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสำหรับการแนะนำ5หรือ 6 อาชีพของ Blade and Soul Revolution เท่าที่ดูแล้วก็เท่าที่ผมลองเล่น skill มาทั้ง 6 อาชีพนี้หรือว่า 7 อาชีพนี้ผมบอกได้เลยว่า feeling ของสาย PC หรือว่าต้นฉบับของ Blade and Soul มาเกินครึ่งครับก็คือได้อารมณ์ประมาณ 70-80% เลยก็ว่าได้ แล้วก็ยังไม่รวมถึงดันหรือ mechanic ต่างๆหรือว่าลูกเล่นต่างๆระบบต่างๆที่ทำออกมาผมคิดว่าดีระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับไม่ได้แบบว่าน่าเบื่ออะไรแน่นอนรูปแบบการออก skill หรืออะไรมาเพื่อนดูเสร็จเรียบร้อยไปหมดแล้วเพื่อนๆก็คงจะตัดสินใจได้ว่าจะเล่นอาชีพไหนหรือว่าอยากเล่นอาชีพไหนโอเคตอนนี้ผมก็ขอตัวไปพักก่อนเหนื่อยมากช่วงนี้แล้วก็รักษาตัวรักษาสุขภาพด้วยครับเพราะช่วงนี้มันมีไวรัสระบาดอะไรก็ดูแลตัวเองดีๆอย่าออกจากบ้านนะครับช่วงนี้ก็เล่นเกมหาเกมเล่นแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ Blade and Soul Revolution ครับโอเคไปก่อนแล้ว bye bye ครับ bye bye ไปกับ skill Force แล้วกัน ไปละ